คอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์ปิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิ่งที่รู้สึกว่าผ่านมาลำบากที่สุดคืออะไร
เงินไม่พอ
อันนี้สามสิบครั้งแรก
ทุกคนมีครั้งเดียว
ก็
ที่ผ่านมาในปีนี้อะไรที่รู้สึกว่าผ่านมาได้แบบลำบากที่สุด
การกินเหล้าที่บ้านเอ็มมาถามหมดว่าพี่เอ็มพี่เอ็มเขาไม่เลิกแดกเหล้า
ปีหน้าสัญญาจะเก็บให้ทุก list เลย สวัสดีจ้ากลับมาแล้วนะจ๊ะกับใช่ค่ะ หลายๆคนรอคอยมากๆ หลายๆคนหมายถึงกูเนี่ยรอคอยเลยว่าเมื่อไหร่จะมาคอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์เขาเรียกว่าไงปิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้มันจะปิดด้วยความแบบอิ่มเอมไม่ใช่รายการอิ่มเอมแต่คล้ายๆอิ่มเอมวันนี้นะคะเราก็อยากจะมาประมวลภาพนะหลายๆช่องเขาจะเป็น feel แบบว่า recap ของตัวเองนู่นนี่นั่นแต่ของเราจะเป็น feel แบบว่าจะมาพูดกับหลายๆคนหลายๆคนนี่คือนี่คือทีมงานเริ่มจากตัวกูเองก่อนละกันหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยปีนี้เจออะไรบ้างแล้วอยากจะทำยังไงปีนี้สำหรับกูเองเนาะขอบคุณตัวเองแล้วกันที่ผ่านอะไรโดยที่ไม่น่าผ่านมาได้เลยในแต่สักเรื่องหนึ่งตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปีสิ่งที่ไม่ดีมีทุกวันสิ่งที่ดีก็มีทุกวันเหมือนกันวิธีแก้ไขของตัวเองก็คือดื่ม ให้หลับแค่นั้นไม่รู้จะทำให้ตัวเองแบบฮีลขึ้นมาได้ยังไงคนรอบข้างก็ทำให้เราฮีลไม่ได้ตัวเราเองนะที่พยายามที่จะฮีลตัวเองเกือบตกหลุมหลายรอบเหมือนกันไม่ที่เกือบตกไปหลายรอบเหมือนกันเกือบจะขึ้นไม่ได้เหมือนกันแต่ก็พอคิดว่าเอองั้นไม่ไหวแล้วท้อแล้วอะไรเงี้ยลืมไปว่าพรุ่งนี้มันน่าจะมีอะไรเก๋กว่านี้ นึกออกปะวันนี้เรารู้สึกว่ากระท่อนกระแท่นเกินดูดิพรุ่งนี้จะกระท่อนปะถ้าพรุ่งนี้กระท่อนกระแท่นอีกเดี๋ยวมาลืมมันก็น่าจะมีพอกระท่อนทุกวันน่ะอ้าว ทนได้เฉยหนักกว่าเธอก็เจอมาแล้วก็หลายๆอย่างก็ผ่านตัวเองมาได้อ่ะถามอีปอยปีนี้สิ่งที่รู้สึกว่าผ่านมาลำบากที่สุดคืออะไร
ลำบากที่สุดเงินไม่พอเพราะว่าตัวเราเองแบบว่ามันมีค่าใช้ใช
อื ม หมุนเงินไม่พอหมุนไม่ทัน
่ เกิดจากการที่เราทำตัวเหลวไหลเกิน
อ่าไม่ได้เป็นแบบเซตด้วนที่วางเอาไว้อะไรอย่างงี้
ใช่ ก็เลยแบบปล่อยฟิลเกิน
อ่ะสมมติในกล้องนี่คือตัวเองมึงต้องขอโทษตัวเอง
ขอโทษตัวเองที่ปีนี้ก็คือแบบตั้งเป้าไม่ได้ตามที่ตัวเองต้องการแล้วก็อุ้ยไม่เคยขอโทษตัวเองเลย
อืม เออต้องขอโทษตัวเอง
เออขอโทษตัวเองแล้วก็คิดว่าปีหน้าเนี่ยจะเซตระบบใหม่รวมถึงเรื่องงานรวมถึงเรื่องชีวิตแล้วก็คิดว่าเหมือนจะสามสิบแล้วก็คือแบบอยากทำอะไรให้มันแบบเป็นชิ้นเป็นอัน
เออ เออเราต้องวางเป้าหมายถ้าสมมติปีนี้ผ่านไม่ได้ปีหน้าก็เอาใหม่ปีหน้าทำไม่ได้ปีต่อไปเอาใหม่ถ้ายังไม่ตายเริ่มใหม่ได้เสมอคำคมจากคุณครู ขอบคุณตัวเองดีกว่าอ่ะเมื่อกี้ขอโทษไปแล้วต้องขอบคุณตัวเอง
ก็ขอบคุณตัวเองที่เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเก่ง
อืม
สู้อดทนอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีชีวิตได้เพราะว่าถ้าเราไม่ได้แบบหลายๆอย่างรอบข้างเราก็คงแบบไม่ไม่สู้อะไร
เออเพราะฉะนั้นเราก็ต้องขอบคุณตัวเองในทุกๆวันในทุกๆคนขอบคุณและขอโทษตัวเองก็เยอะเพราะว่าปีหน้าเจอกันใหม่แน่นอนปีนี้ยังไม่มีอะไรดีเท่าปากเราปีหน้ากากกันกว่าเดิมปีนี้ต้องขอโทษจริงๆเพราะเราลืมด่าใครไปปีหน้าสัญญาจะเก็บให้ทุก list เลยปีนี้ขอฮิวก่อนเมื่อกี้มึงอาจจะขอโทษตัวเองไปแล้วขอบคุณตัวเองไปแล้วเพราะวันนั้นสิ่งที่มาปลายปีตอนนี้กูก็ต้องมีเขาเรียกว่าไงของกำนันเป็นการเยียวยาจิตใจมึงนั่นก็คือ ยำเยียวยาค่ะกูจะใช้ยำเยียวยามึงเป็นยำแบบแซ่บคักคัก
อ่า
เออเดี๋ยวกูจะเลือกเลยของมึงเป็นเมนูอะไรแล้วเดี๋ยวคนต่อไปเมนูอะไร
โอเค
ขอเชิญคนต่อไปเข้ามาเลยเลยค่ะคุณน้ำค่ะคุณน้ำตายแล้วอยู่ดีก็เป็นแม่ค้าร้านยำปีที่แล้วให้ทองปีนี้ให้ยำแทนแล้วกันอ่ะปีนี้อะไรรู้สึกว่าผ่านอะไรมาแล้วบ้างที่รู้สึกว่าไม่น่าผ่านมาได้
ปีนี้น่าจะแบบว่าน่าจะผ่านช่วงเวลาของชีวิตก่อนจะสามสิบเนี่ย
อืม
อันนี้สามสิบครั้งแรกเนี่ยก็แบบว่า
ทุกคนมีครั้งเดียว
ก็ ก็มีครั้งเดียวหมดแหละแต่ว่าเออมันก็แบบว่าตื่นเต้นอยู่เว้ยอายุสามสิบแล้ว
<laughs> อยากจะวางอะไร
อยากจะทำอะไรอยากจะคิดอะไรเนี่ยตอนนี้มันเหมือนว่าเฮ้ยสามสิบแล้วลองเริ่มแล้วว่ะต้องคิดอะไรบ้างแล้วเพราะว่าสนุกใช้ชีวิตสนุกมา
อ่า อืม เออสนุกเกิน อ่า
เยอะมากก็เลยว่าเออเว้ยต้องตั้งอะไรไว้บ้างแล้ว
อ่า
อะไรเงี้ยครับ
อันนี้อาจจะเสริมคือเอ็นจะบอกว่าการที่เราจะลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันเป็นชิ้นเป็นอันอะอย่าไปมองคนรอบข้างนะอันนี้ทิกกูเลยนะอย่าไปมองว่าเขามีบ้านเขามีรถเขามีเงินเขาไม่นะคือคนเรามันเขาเรียกว่าไงมันคนละแบบกันมาอยู่แล้วอ้าวอีนั่นอยู่ดีมีเงินซื้อรถอยู่ดีมีเงินซื้อบ้านปล่อยเขาไปขับให้พอนะขับให้ตีนพองนะคิดอย่างนี้เลยมึงขับให้ตีนพองนะเราปั่นก็คือปั่นให้น่องโป่งไปยังไงมันก็มันก็ต้องได้อยู่แล้วขอบคุณตัวเองหน่อยอะขอบคุณตัวเอง
เฮ้ยขอบคุณมากนะที่แบบว่ายัง มีความสุขกับในการใช้ชีวิต
อืม
ยังแบบว่าเออยังยิ้มได้ตลอดยังแบบว่ามีความสุขคิดแง่บวกไว้ตลอด
อืม เออ
อันเนี้ยมึงเจ๋งที่สุดละ
เออปีหน้าอยากทำอะไรฟังกูไว้นะในทุกๆคนมึงด้วยโกตัวเองอ่ะจะชัดก็ต่อเมื่อมันสำเร็จถ้าไม่สำเร็จไม่ต้องพูดแกล้งลืมไป แค่นั้นเอง
เอาใหม่
เอาเอาใหม่ไม่เป็นไรเฮ้ยได้บ้านแล้วเว้ยอย่างนี้เลยไม่ใช่แบบปีนี้อยากได้บ้านแม่งไม่ได้เศร้าอ่ะเก็บไปเลยเพราะมันมีคนแบบรอได้บ้านถ่ายรูปทีเดียวแค่นั้นจะลงสำเร็จคนต้องการเห็นแค่นี้เดี๋ยววันนี้กูจะใช้ยำเยียวยาหัวใจมึงหนึ่งอย่างเป็นยำแบบแซ่บคักๆเหมือนอีปอยเลยแต่คนละเมนู
อ่ะได้
อีปอยเป็นหมึกมึงอาจจะเป็นกุ้ง คล้าย <laughs> มาเอ็มมาอ่ะอีกหนึ่งคน
โอเคจ้ะ
อ่าสวัสดีครับ
ยังไงชื่อน้องเอ็มเป็นรปภไม่ใช่
เป็นคุณรุต
เป็นคุณรุตของบริษัทเราที่ผ่านมาในปีนี้อะไรที่รู้สึกว่าผ่านมาได้แบบลำบากที่สุด
ก็การกินเหล้าสำหรับผมอ่ามันมันใช้ชีวิตเราใช้ชีวิตกันสองคนเยอะ
อ่าอ่า เออ
เออก็ต้อง ขอบคุณใช่แต่ขอต้องขอโทษตัวเองใช่ไหมอันเนี้ยอ่า
เออต้องขอโทษ
ใช่เราต้องขอโทษกันแล้วกันเนาะ
เออ
อันนี้จริงๆแบบมันใช้ชีวิตแบบหนักหน่วง
เออ
คือคนที่บ้านเอ็มมาถามหมดว่าเพี่มึงพี่เอ็มเขาไม่เลิกแดกเหล้า ถามอย่างนี้จริงเขาแม่ไปอีกแล้วอ่ะแม่ทุกวันเนี้ยแม่ไม่อยากให้ไปไหน
แม่มึงอ่ะไม่รู้วันที่มึงชวนกูไงแม่มึงเขารับรู้แต่กูชวนมึง
ก็เออฮัลโหลคือถ้าพี่เอ็มพิมพ์มาว่าอยู่ไหนผมรู้เลยว่าวันนี้ไปร้านไหน
ไอเอ็มถามเลยจักว่าว่าอยู่ไหนเอ็มถามกี่โมงแค่นี้เลยแล้วไม่เราจะไม่คุยถึงเนื้อเลย
รู้เลยแบบเออวันนี้ชวนกูแน่อะไรเงี้ย
แล้ววันนี้อยู่ไหน
ก็แล้วแต่
อ่ะให้ขอบคุณและขอโทษตัวเองอ่ะขอบคุณและขอโทษตัวเอง
ก็ขอบขอบคุณเหรอขอบคุณก็ไม่ขอบคุณตัวเองขอบคุณคนรอบข้างอ่ะสำหรับผมนะแบบทุกคนดีกับผมหมดใช่พี่ประมาณนี้ใช่
เออ อืม ขอโทษไหมอยากขอโทษตัวเองไหม
ไม่ขอโทษเพราะว่า
ผ่านไปแล้ว
ก็ไม่รู้จะขอโทษเรื่องอะไร
ไปต่อยกับตัวเองในกระจกไป <laughs> เดี๋ยวพี่ทำยำเยียวยาให้กินยำเยียวยานี้เป็นแบบยำแบบแซ่บคักๆปีหน้าชีวิตมึงจะได้แบบแซ่บ
แล้วเราอะ
แซ่บเหมือนเดิม <laughs> ไปเดี๋ยวกูทำให้กินไปอ่ะเมื่อกี้ที่พูดไปแล้วว่าเราจะใช้ยำเยียวยาทุกสภาพจิตใจนี่จำกูได้ไหมที่กูเคยร้องว่าน้ำปลาร้าแม่บุญล้ำนะทุกวันร้องทุกวันร้องมาหลายปีวันนี้เขาเข้ากูแล้วแต่ไม่ได้เข้ามาเป็นน้ำปลาร้าเข้ามาเป็นน้ำยำปลาร้าแม่บุญล้ำน้ำปลาร้าแม่บุญล้ำก็ยังมีอยู่นะแต่วันนี้ที่เราได้มาคือน้ำยำปลาร้าแม่บุญล้ำมันง่ายมากต่อการที่จะปรุงทำยำแซ่บๆไม่แซ่บสำหรับคนไม่กินเผ็ดก็มีนี่สูตรไม่ใส่พริกเห็นไหมสูตรไม่ใส่พริกมีแล้วอันนี้ก็คือน้ำยำปลาร้าอันนี้ก็จะเป็นแซ่บหน่อยแม่บุญล้ำเขาขึ้นชื่อเรื่องอะไรปลาร้าเขาก็เลยน้ำยำปลาร้าออกมาวันนี้เมนูที่จะทำมีสามเมนูนั่นคือยำกุ้งรังสิตสองใจ รังสิตมันลายขอเบอร์ไว้ก่อนได้ไหมมือโอ้โหไอ้น้ำไม่พอ <laughs> ไอเอ็มแล้วกันอีฟ้าดูอยู่ป่ะ
เพราะว่าอะไรเอาเพราะว่าอะไร
เพราะว่ามึงอยู่ปทุมแล้วอยู่รังสิตไม่เอาเดี๋ยวทะเลาะกันดีกว่าเดี๋ยวกลัวขอโทษ
แล้วเรา ชื่อแบบเอาแม่เอาชื่อแบบฮิวใจ
เออหิวใจ ยำแก้กุ้งใจ <laughs> ยำแก้กุ้งใจอันเอ้ยอันนี้ไปขออีปล่อยดีกว่า ยำปล่อยวางเพราะไข่ปิ้นนะคะ <laughs> ยำแก้กุ้งใจยำปล่อยวางและอันนี้คือเป็นของไอ้น้ำนี่ยำของไอ้น้ำไม่เล็กนะครับแต่ละยำเดี๋ยวคอยดูว่ามันทำง่ายแบบไหนที่มันจะยากที่สุดของเมนูนี้คือเปิดยังไง อ๋อได้แล้วเมนูยำวันนี้เอาจริงๆคือเราเป็นคนชอบกินยำมากๆทุกคนในออฟฟิศกูชอบกินยำเพราะว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นการแบบเหมือนโรคติดต่ออ่ะเมนูเราร้านเราจะเป็นแค่ยำส้มตำก๋วยเตี๋ยวเอาง่ายๆนะสิ่งที่ต้องเตรียมนะผักที่อยากใส่กูจะบอกให้ใส่อันนี้ใส่อันนี้แล้วแต่ใครชอบแต่ว่าที่เราทำจะเป็นหอมแขกหอมแขกนะไม่ใช่หอมใหญ่หอมแขกชีลังมะนาวพริกแค่นั้นใครอยากใส่กระเทียมด้วยก็ได้แต่เราจะตำพริกไว้ก่อนเพราะว่าจะมีทั้งเผ็ดและไม่เผ็ดเนอะเพราะน้ำยำมีสูตรไม่ใส่พริกด้วย ต่อไปหั่นมะนาวคือยำมาต้องเป็นสามรสนะเปรี้ยวเค็มหวานอะไรอย่างเงี้ยแต่บางคนก็แบบเฮ้ยหนูไม่ชอบกินหวานอะไรเงี้ยก็ลองดูอ่ามะนาวได้ที่แค่นี้เสร็จเลยไม่มีอะไรเราจะเริ่มจากการยำอันนี้ก่อนแก้กุ้งใจเป็นยำแซ่บคักๆนะจ๊ะตัวนี้เราจะใช้เป็นสูตรนี้ก่อนดีกว่าเอ็มชอบกินแบบแซ่บใช่ปะอ่ะแซ่บอันนี้ก็คือน้ำยำปลาร้าแม่บุญล้ำเดี๋ยวกูจะพูดทุกวันเลยให้เข้าอีกก็กินแต่แม่บุญล้ำจริงๆนะทำเป็นเล่นเถอะโอ้โห เธอ นี่เขามีอะไรมาด้วยนะข้างในอ่ะแม่บุญล้ำค่ะอยู่ข้างในไม่ใช่ ไม่ได้อยู่ อ่ะเราก็กระแทกก่อนเขาไม่ได้ให้กระแทกหรอกแต่เรารู้สึกว่าเข้าใจปะให้มันมีแบบเสียงแบบโปงเปงโปงเปงอ่ะขอดมได้ปะ เฮ้ย รสนะ ใช่เขามีมาแล้วนี่เขามีสูตรใส่พริกกับสูตรไม่ใส่พริกไง ขอชิมก่อนได้ไหม ก็ไม่ต้องเติมอะไรแล้วเนี่ยกูหั่นทำไมเนี่ย แต่ด้วยความอ่ะเข้าใจป้ะด้วยความกระเทยอ่ะเราก็ต้องนิดนึงป้ะใส่แกล้งๆแล้วกันไหนๆก็หั่นแล้วให้แค่นี้พอนะ นี่ดูให้แค่นี้จริงๆนะอ่ะเมืองชิม ว่าอันนี้ยัง มันแซ่บอยู่แล้วนะแต่มันแค่ช้อนมะนาวมันก็เลยเปรี้ยวใช่ไหม ใช่ เมืองแค่นี้พอสำหรับคนที่อยากกินเผ็ดขึ้นไปอีกก็แค่ใส่พริกแต่จริงๆแล้วอะน้ำยำอะมันแซ่บมาอยู่แล้วสุกยังกุ้งอะบางคนอะอย่าให้มันแข็งเกินเข้าใจปะให้มันรู้สึกว่ามันมีความแบบเด้งดึงตึงๆหย่อนๆสำหรับคนอยากลดน้ำหนักหน่อย ก็ใส่เป็นเห็ดแทนหอมแขกผักชีลัง จบ
ง่ายเลยไม่ต้องปรุง
มึงง่ายไป
โคตรง่ายเลย
ง่ายเกิน นี่ เสร็จแล้วง่ายเกินยำแซ่บครับคักโดยน้ำยำปลาร้าแม่บุญล้ำหนึ่งจานผ่านไปไว้นี่จานที่สองเป็นปลาหมึกลองแบบไม่ใส่พริกดู
จับเวลาไม่ถึงไม่ถึงนาทีเสร็จ
กูไปได้สบายมาเตอร์เชฟอะ ขอชิมน้ำยำหน่อย อุ้ยอร่อยมากเลยอะ เหมือนน้ำปลาร้าแม่บุญล้ำปรุงเสร็จแล้วก็ถูกต้อง <laughs> เขาก็ทำเป็นอย่างนี้แหละ นี่นะจ๊ะพอเราใส่น้ำเสร็จไม่ต้องทำอะไรเลยนะเอาน้ำใส่อันนี้แล้วเราก็ลวกเนื้อสัตว์อันนี้เป็นแบบไม่เล็ดผุด ใส่ลงไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะแข็งเกินเนี่ยพอแล้ว เนี่ยเห็นไหมสุก จบ เหมือนเดิมเลยเปิดร้านยำได้แค่ซื้อแค่น้ำยำปลาร้าแม่บุญล้ำแค่นี้พอ เก่งแล้วเนี่ยแม่บุญล้ำเนี่ย พี่เอ็มสีสันไม่ค่อยแซ่บเลยไม่ได้ใส่พริกค่ะแต่ลองชิมรสชาติได้ปลาหมึกเด้งยึกยักยึกยักต่อไปเป็นยำไม่เล็กนะครับเหมือนเดิมใส่ลงไปไม่ต้องเยอะมากเดี๋ยวอืด งอกระปิ้ว น่ากินมากอ่ะต่อไปใส่อะไรจ๊ะน้ำยำอันนี้น้ำยำปลาร้าอันนี้ก็คือสูตรมีพริกนะจ๊ะ กูอยากรู้ว่าเวลาหมูยอกินอะต้องสุกแค่ไหนมันสุกมาแล้วใช่ไหมเพราะหมูยอถ้าลวกเกินมันก็จะเละนะ มันก็จะไม่มีความอร่อย กูตำพริกทำไมเมื่อกี้เนาะ มันแซ่บอยู่แล้วอะมาจ้ะ ยำเส้นเล็กอร่อยหมดทุกอย่างยำแก้กุ้งใจ ยำปล่อยวางและยำไม่เล็กนะครับโดยน้ำยำปลาร้าแม่บุญล้ำมีทั้งสูตรพริกและสูตรไม่เผ็ดสองตัวนี้จะบอกว่าถ้าคิดจะทำยำไม่ต้องทำของอะไรเลยไม่ต้องเตรียมเลยอันเนี้ยหั่นเกอร์พริกเพิกตำเกอร์เวอร์จริงๆแล้วคือเขามีพริกมาแล้วถ้าในสูตรที่มันมีมาสูตรเผ็ดเนี่ยเขาจะมีมาอยู่แล้วใครนะคะที่อยากจะทำยำง่ายๆแบบนี้อยากจะทำแบบยำให้มันเยียวยาจิตใจให้วันรุ่งขึ้นให้มันมีรสชาติให้มีชีวิตชีวาขึ้นมานะจ๊ะหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยบิ๊กซีโลตัสหรือจะสั่งใช่ไหมจ๊ะแอดแม่บุญล้ำหรือติดตามได้ที่เพจนี้เลยจ้ะ มันมีความแซ่บมันมีความนัวมันง่ายไปหมดต่อการอะไรทุกอย่างเห็นไหมดูสิดูสีสันเปิดร้านยำได้เลยอันนี้อาจจะดูเด็กไปหน่อยเด็กก็กินยำได้นะลูกน้ำไม่จำเป็นต้องเป็นกระเทยมาลองชิมก่อนเลย ตัวนี้ กุ้ง ถูกต้องน้ำยำน่ากินจริง อืมอร่อยมึง อืมอันนี้ ยำแก้กุ้มใจ ยำปล่อยวางและอันนี้ยำไม่เล็กนะครับอ่ะลองชิมเดี๋ยวกูก็เหยียบให้โห แซ่บ แซ่บจริงลองทีคนละอันอ้าวดีนะทำเล่น
ต้องมีกุ้งไม่สุกนะ
เออ
แล้วกุ้งตัวใหญ่มาก
อยากกินกุ้งบ้างว่ะ
เดี๋ยวสลับกันไง
เส้นเล็กกำลังฮิตนะมึงเป็นไง
สดได้เหรอ
ดี
ให้หลังกล้องดูครับ
<laughs>
อยากกินไหมมด
เฮ้ย
อันเนี้ยมึงควรซื้อติดบ้านนะกูจะบอกให้
ซื้อเดี๋ยวบอกแม่ซื้อเลยแม่ชอบอยู่แล้ว
มึงโง่ๆเลยนะหั่นไข่ดาวใส่จบแค่นั้นเลย
เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่
เหรอ
เยียวยาได้จริง
อย่างที่
ไม่เผ็ดก็อร่อยนะ
อร่อยแซ่บคัก
เอาจริงอะตั้งแต่ถ่ายมาเนี่ยถ่ายพี่เราเป็นชั่วโมงนะ
ๆอืม จานเดียวกูสามเมนูเลย
แป๊บเดียวเองนะ
อืมแล้วลิลลี่วิ่งรอบเดียวด้วย
เยียวยาลิลลี่หน่อย
เออเยียวยาลิลลี่หน่อย เมนูลิลลี่เลย
เรียกไปสามเลย
เออ
ไล่สามอ่ะมีน้ำเหรอ
เป็นไง เนาะ มันแซ่บเนอะรสชาติเนอะ สุดท้ายแล้วยำก็เยียวยาแล้วจริงๆเธอไม่ว่าจะเป็นคนที่กำลังแบบเศร้าๆหงอยๆลองเปิดใจลองกินยำดูแล้วจะบอกว่าสำหรับคนที่ทำอะไรไม่เอาพี่หนูอยากกินยำแต่ทำไม่เป็นอันเนี้ยใครที่ทำไม่เป็นนะถ้ามึงเปิดฝาไม่เป็นก็คือไม่ต้องทำแค่นั้นเองมันแค่เปิดฝาแล้วก็ใส่แล้วมันจบเลยจริงๆน้ำยำปลาร้าแม่บุญล้ำนะคะขวดละเท่าไหร่รู้ไหมห้าสิบเก้าบาทเองเธอใครสนใจจะซื้อนะจ๊ะไปที่ร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยโลตัสบิ๊กซีอ่ะอยากสั่งออนไลน์ได้ไหม ไลน์ แอดแม่บุญล้ำหรือว่าติดตามตามเพจนี้เลยจ้ะสำหรับคนที่ทำอะไรไม่เป็นเลยลองเปิดใจดูใครสนใจเชิญสั่งแล้วปีใหม่นี้มันจะสนุกสุดๆเลยมันจะแซ่บปีหน้าเราจะรับความแซ่บไปพร้อมกันสำหรับวันนี้นะจ๊ะลากันไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย Happy New Year จ้ะทุกคนบ๊ายบาย